สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิลัยพร หงุ่ยกระโทก ครูโรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 รับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สภาพบริบทภายในชั้นเรียนพบว่านักเรียนยังขาดการนำความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมอย่างง่าย ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้โปรแกรมอย่างง่าย ได้แก่โปรแกรม Scratch มาบ้างแล้ว ดังนั้นดิฉันจึงคิดว่าจะทำอย่างไรให้นักเรียนสามารถนำโปรแกรม Scratch ไปพัฒนาต่อยอดเพื่อใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งจากการสอบถามความคิดเห็นของนักเรียนพบว่า นักเรียนชอบการเรียนรู้ที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง และชอบกิจกรรมการเล่นเกมต่างๆ ดังนั้นดิฉันจึงได้สร้างสถานการณ์และเงื่อนไข ให้นักเรียนสร้างเกมค้างคาวกินกล้วย โดยใช้โปรแกรม Scratch โดยนักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Scratch โดยเฉพาะอย่างยิ่งบล็อกคำสั่งแบบมีเงื่อนไข มาใช้ในการสร้างเกมค้างคาวกินกล้วยค่ะ จะเรียน Scratch ในเรื่องของเกมค้างคาวกินกล้วยนะคะ ซึ่งคุณครูมีเงื่อนไขนะนักเรียนดูบนจอเงื่อนไขนะเงื่อนไขของเกมค้างคาวกินกล้วย ข้อที่ 1ว่ายังไงคะนักเรียน
สร้างเกมค้างคาวกินกล้วยโดยใช้สแครช
มาดูข้อที่ 2ดังนั้นตอนนี้เปิด Scratch หรือยังคะ
เปิดแล้ว
คุณครูเปิด Scratch ค่ะ เปิดแล้วนะคะ ข้อที่ 2ค่ะ ผู้เล่น2ฝ่ายค่ะ ฝ่ายหนึ่งเป็น
ค้างคา
อีกฝ่ายหนึ่งเป็น
นกแก้ว
ซึ่งแข่งขันกันกินอะไรคะนักเรียน
กล้วย
ดังนั้นตัวละครของเรามีกี่ตัวคะ
สาม
3ตัวได้แก่
ค้างคา
ค้างคาว
ว
แล้วก็
กล้วย
ตอนนี้สร้างตัวละคร3ตัวค่ะ นักเรียนต้องมีนะเหตุผลในการที่จะเลือกพื้นหลังแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณจะถามค่ะว่านักเรียนเลือกพื้นหลังแบบนี้เพราะอะไร ไหนใครสร้างพื้นหลังเสร็จเรียบร้อยยกมือค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ กล้วยล่ะ กล้วยเป็นเท่าไหร่ลูก
50
50ทำไมปรับกล้วยน้อยกว่า นกแก้วและค้างคาวคะลี
ได้ยาว
อ๋อจะได้ดูยากขึ้นใช่ไหม จะได้แบบแย่งกันกินจะได้ยากๆจะได้เกมจะได้เป็นไงคะสนุกไหนใครปรับขนาดเรียบร้อยแล้วบ้างยกมือค่ะ เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาเขียนโค้ดให้กับตัวละครที่เราจะเขียนตัวแรกคืออะไรคะไหนใครจะเอาอะไรดี เอานกแก้วใครจะเอานกแก้ว ใครจะเอาค้างคาว ใครจะเอากล้วย โอเคงั้นทำนกแก้วก่อนค่ะเขียว ปักธงเขียว กำหนดตำแหน่งนกแก้ว x y เท่ากับลบ100นะคะลบ100ปักธงเขียวแล้วทำไงต่อคะ go to x y ถูกไหมคะ go to x y go to x y ได้ไหม ต้องกำหนดให้นกแก้วเป็นยังไงคะเคลื่อนที่นักเรียนจะให้นกแก้วเคลื่อนที่ทำโดยใช้แป้นอะไรคะนักเรียนแป้นพิมพ์ปุ่มไหนดีเอ่ยเวลานักเรียนทำลูกศรมีกี่ปุ่ม มีปุ่มอะไรบ้าง ปุ่มขึ้นปุ่มลงปุ่มซ้ายและปุ่มขวา นักเรียนกำหนดเลยค่ะตั้ง4ค่ะ ตั้ง4ก็คือกดโค้ดคำสั่งเวนนะคะเพราะว่าเมื่อกดปุ่มนี้ให้นกแก้วเคลื่อนที่ ดังนั้นปุ่มเวนอยู่ตรงไหนคะนักเรียน
อีเวนต์
อีเวนต์ใช่ไหมคะอีเวนต์สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง มี4ปุ่มก็ต้องตั้งกี่ตัว4ตัว4บล็อกตั้ง4บล็อกไปเลยตั้ง4ตัว4บล็อก ฝั่งนี้ให้เป็นขึ้นกับลงดีไหม แล้วฝั่งซ้ายให้เป็นขวากับซ้าย นะคะ ให้เป็นขวากับซ้าย ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ คุณครูได้ใช้สื่อและกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ โดยนักเรียนสามารถสร้างเกมค้างคาวกินกล้วยโดยใช้โปรแกรม Scratch ได้ทุกคนคิดเป็น100%นอกจากนี้นักเรียนยังได้ตรวจสอบผลงานของตนเองและของเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆ โดยก่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขได้ค่ะ